พบกับหมอศิริพรออนไลน์อีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อของ อากาศร้อนมีผลต่อสุขภาพของเราอย่างไรนะคะ ในกรณีที่อากาศร้อนนะคะ แล้วก็ เรายัง อาจจะเกิดอาการ เล็กน้อยนะคะ อาจจะมีอาการวิงเวียนหน้ามืดนะคะ อ่อนเพลีย แล้วก็เป็นตะคริวนะคะ เนื่องจากเรามีการสูญเสียเกลือแร่และน้ำนะคะ จากการที่ร่างกายของเราเนี่ยระบายความร้อนออกทางเหงื่อนะคะ เราเรียกว่า เป็นอาการของโรคเพลียแดดนะคะ ถ้าเรายังปล่อยทิ้งไว้นะคะ ไม่ได้รับการแก้ไข แล้วก็อากาศยังอุณหภูมิยังอยู่ ยังร้อนจัดอยู่นะคะ แล้วก็เรายังอยู่ใน อุณหภูมิขนาดนั้นนานๆนะคะ ก็จะเกิดภาวะ โรคลมร้อนนะคะ หรือเราเรียกว่า โรคลมแดดนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า heat stroke นะคะ ก็จะพบมากใน คนที่ทำงานกลางแจ้งนะคะ หรือออกกำลังกายกลางแจ้ง หรือฝึก ทหารกลางแจ้งนะคะ พวกนี้ ร่างกายของเรานะคะ ก็ไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกจากร่างกายได้อีกแล้วนะคะ อุณหภูมิของร่างกายก็จะสูงเกิน สี่สิบ องศานะคะ จะไม่มีเหงื่อออกแล้วนะคะ จะมีผล นะคะ ทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยไม่สามารถทำงานได้เป็นปกตินะคะ สมองก็จะทำงานผิดปกติไป ก็จะมีอาการ สับสนนะคะ กระวนกระวาย แล้วก็เกิดอาการชักเกร็ง แล้วก็หมดสติได้นะคะ ระบบไหลเวียนของเลือดก็จะ ล้มเหลวไป ระบบการหายใจก็ล้มเหลวไป ถ้าได้รับการรักษาไม่ทันท่วงที คนไข้ก็จะเสียชีวิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องรู้วิธีรับมือกับอากาศที่ร้อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดความผิดปกติจนกระทั่งนำไปสู่โรคลมร้อนนะคะ เราจะทำยังไงบ้างนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ถ้าอากาศร้อนเราก็จะต้อง รีบหลีกเลี่ยงนะคะ ที่จะอยู่ในที่อากาศร้อนนะคะ อันที่สองนะคะ เราจะต้องอยู่ในที่ที่ มีการระบายอากาศได้ดีนะคะ ถ้าอยู่บ้านเราก็จะต้องเปิดแอร์ เปิดพัดลม เปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายความร้อนนะคะ อันที่สามนะคะ เราก็พยายามใส่เสื้อผ้าสีอ่อนนะคะ ให้เนื้อผ้าบางเบา ระบายอากาศได้ดีนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เราก็ต้องปรับ นะคะ อุณหภูมิของร่างกายของเรา โดยการใช้ผ้าชุบน้ำเย็นนะคะ เช็ด บริเวณลำตัวซอกคอซอกรักแร้ของเราเพื่อระบายความร้อนออกไปเหมือนกับเราเช็ดตัวเวลาเรามีไข้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้มากเลยนะคะ โดยเฉพาะ ผู้ปกครองนะคะที่ดูแลบุตรหลานอายุน้อยหรือต้องดูผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อันนี้ก็จะมีความสำคัญมากนะคะเพราะว่ามันเป็นการระบายความร้อนได้เร็วแล้วก็ได้ดีนะคะ แล้วก็ ปรับตัวเองนะคะถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องออกไปอยู่ในที่กลางแจ้งเราก็ต้องมีการ กางร่มนะคะทาครีมกันแดดนะคะสวมหมวกแล้วก็ ที่สำคัญนะคะเราต้องดื่มน้ำนะคะเพราะว่าที่หมอบอกแล้วนะคะว่าร่างกายเนี่ยก็จะขับความร้อนออกโดย ทางเหงื่อนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเหงื่อออกมากเราก็จะต้องสูญเสียน้ำและก็เกลือแร่ออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดื่มน้ำให้มากๆนะคะ มากกว่าปกติอาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรนะคะให้ดื่มน้ำมากกว่าปกติภาวะปกติแต่ไม่ใช่ดื่ม ทีเดียวเยอะๆนะคะแนะนำให้จิบน้ำไปเรื่อยๆนะคะ จิบน้ำไปเรื่อยๆนะคะแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเรามีอาการสูญเสียน้ำรู้สึกอ่อนเพลียมาก นอกจากน้ำเปล่าแล้วนะคะเราก็ยังแนะนำให้กินน้ำเกลือแร่นะคะ ถ้าหาน้ำเกลือแร่ไม่มากอยากจะกินน้ำผลไม้ที่ชื่นใจนะคะหมอก็แนะนำเป็นพวก น้ำแตงโมนะคะน้ำผลน้ำมะพร้าวได้นะคะเพราะว่าจะมีเกลือแร่นะคะนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเครื่องดื่มที่ ที่เรารู้จักกันดีก็อาจจะเป็นพวก นอกจากน้ำเกลือแร่แล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มสปอนเซอร์นะคะก็ใช้ได้นะคะเพราะว่า ร่างกายมีการสูญเสียเกลือแร่มากนะคะเราก็สามารถที่จะดื่มได้นะคะก็อยากจะฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ดูน้องๆที่อายุน้อยนะคะอยากจะให้ ดื่มน้ำป้อนน้ำให้เพิ่มขึ้นนะคะรวมทั้งผู้สูงอายุด้วยเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่า น้องหรือว่าผู้สูงอายุหรือตัวเราเองเนี่ยต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นเท่าไหร่เราถึงจะพอนะคะ ปกติแล้วเนี่ยค่ะในในผู้ที่ไม่มีข้อจำกัดของน้ำนะคะเราก็จะให้ดื่มน้ำวันหนึ่ง หกถึงแปด แก้วแต่เมื่อ อากาศมันร้อนมากนะคะเราก็จะต้องเพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นโดยการจิบน้ำไปเรื่อยๆอาจจะถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรนะคะได้ถ้าร้อนมากๆแล้วก็มีสูญเสียมากก็อาจจะได้ถึง สาม ลิตรเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีข้อจำกัดของน้ำนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าน้ำที่เราดื่มไปเนี่ยพอเพียงแล้วนะคะเราก็จะดูจากการปัสสาวะนะคะถ้าเราดื่มน้ำพอเพียงนะคะหรือ ผู้สูงอายุหรือลูกเด็กเล็กนะคะเราจะดูว่าน้องเนี่ยจะต้องฉี่บ่อยนะคะคือฉี่บ่อยปริมาณที่ฉี่ก็จะมากนะคะสีของฉี่ก็จะต้องใสนะคะเมื่อไหร่ที่น้องฉี่น้อยสีปัสสาวะเข้มปริมาณที่ฉี่น้อยนะคะก็แสดงว่าน้ำไม่พอนะคะมีการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ไปเราต้องเพิ่มนะคะให้น้องนะคะ จากที่เคยทานนะคะเพื่อให้น้องเนี่ย มี สารน้ำและเกลือแร่ในร่างกายพอเพียงนะคะ ก็สังเกตจาก ปัสสาวะที่หมอบอกนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีดูเบื้องต้นนะคะเพราะว่าปริมาณน้ำนี่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนอายุนะคะแล้วก็ อาหารที่น้องทานด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็ในพวกที่ มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ทางตาเนี่ยเราอาจจะหยอดน้ำตาเทียมให้บ่อยขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับ ผดทางผิวหนังนะคะเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำเย็นนะคะซับตัว ให้บ่อยๆนะคะพวกนี้ก็จะดีขึ้นเมื่ออากาศ เย็นนะคะ อุณหภูมิไม่ร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องรับมือกับอากาศร้อนกันไปอีกนานนะคะเพราะฉะนั้น ข้อสำคัญก็คือต้องดื่มน้ำนะคะให้เพิ่มมากขึ้น นะคะเพื่อ ป้องกันการ เสียน้ำและเกลือแร่ นะคะออกจากร่างกายของเรา สำหรับวันนี้นะคะ หมอก็มีเรื่องเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังมีเรื่องที่จะเล่าต่อในครั้งหน้าฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ